สวัสดีครับทุกคน The Frank นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำ สิบ อันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของริวเอนจิทาสุคุนั่นเองนะเราตามสัญญานะครับที่เราบอกว่าถ้ายอดวิวของกาโอเนี่ยกาโอดีนะครับเราจะ ทำตัวละครอื่นด้วยนะครับแล้วก็ตัวต่อมาเราก็ต้องเป็นทาสุคุแน่นอนนะครับเป็นคู่แข่งตลอดกาลของกาโอนะครับเป็นพระรองของ Buddyfight ด้วยนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสิบอันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของริวเอนจิทาสุคุเนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับแต่เราจะเอาแค่ในภาคแรกนะย้ำนะว่าภาคแรกเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
ริวเอนจิ ทาสุคุนะครับ เด็กหนุ่มมอต้นที่รอดจากวันมหาวิปโยค แล้วก็ได้เป็นบัดดี้กับแจ็คไนท์ดราก้อนและทั้งสองคนก็ได้กลายมาเป็นบัดดี้โพลิสและปกป้องผู้คนจาก Criminal Fighter นั่นเอง ทาสุคุนะครับ คอยเป็นรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนที่ดีให้กับกาโอเสมอมาเลยนะครับผม คือพระรองการ์ดหลายๆเรื่องดูทาสุคุไว้เป็นแบบอย่างนะ ไม่ต้องติดแอคมาก เนี่ย พระรองที่ดีต้องเป็นแบบนี้เข้าใจ deck ของทาสุคุนะครับก็เป็น Dragon World เหมือนของมิคาโดกาโอพระเอกของเรื่องเลย แต่ตัว deck เนี่ยจะเป็น deck แจ็คไนท์ดราก้อนนะครับที่จะเปลี่ยนร่างไปตามสถานการณ์ที่ต้องสู้นะครับผมแล้วก็ skill ก็จะเปลี่ยนไปตามร่างที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า สิบ อันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของริวเอนจิทาสุคุจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม อันดับที่ สิบ บอนชิลดราก้อนไซส์หนึ่ง power สองพัน defense หกพัน มีหนึ่ง critical บอนชิลดราก้อนปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่หนึ่งเป็น monster vanilla โง่ๆแต่ defense สูงถึง หกพัน เลย คือถ้าวางตรงช่องกลางเนี่ย คือเจาะเข้าตัวนี้ยากมาก ต้อง link attack อย่างเดียว เพราะ monster ที่เป็น monster แบบธรรมดาถ้าส่วนใหญ่ก็ power ห้าพัน อะไรประมาณนี้ ต้อง link attack อย่างเดียวถึงจะตีเข้านะ แล้วสมัยก่อนการ์ดเวทมนต์หรือ monster ที่ทำลาย monster ได้เลยหนึ่งตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะครับผม ตัวนี้คือเป็นตัวป้องกันได้ดีมากๆเลย ทำให้บอลชิลดราก้อนมาอยู่ที่อันดับที่ สิบ เลย อันดับที่ เก้า แจ็คไนท์ดราก้อนไซส์สอง power ห้าพัน defense หกพัน มีสาม critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge act เราสามารถจ่ายสอง gauge เพื่อค้นหา monster ที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในกองการ์ดเราหนึ่งใบ call monster นั้นทับการ์ดใบนี้ จากนั้นสับกองการ์ด แจ็คไนท์ดราก้อนบัดดี้ monster ของริวเอนจิทาสุคุที่ดีไซน์เท่จัดๆ คือเป็นมังกรสีเขียวที่มีดาบปักบนหัว โอ้โห เท่โคตรๆและน่าจะเป็น มอนสเตอร์ที่มี airtime เยอะที่สุดในอนิเมะแล้วนะครับเพราะโผล่ทุกภาคเลยนะครับ แล้วทุกภาคก็จะมีร่างใหม่ด้วย โอ้โหโคตรอวยอะแจ็คไนท์ดราก้อนเนี่ยก็จะเป็นร่างพื้นฐานของแจ็คนะครับ ที่จะ ไม่มีเกราะอะไรใส่สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเปลี่ยนเกราะเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับผมมากมาย แต่อันนี้คือร่างหลักของเขาเลยนะครับผมดีไซน์ก็จะเรียบๆแต่แฝงความเท่ไว้นะครับผมทำให้แจ็คไนท์ดราก้อนนะครับมาอยู่ที่อันดับที่ เก้า เลย อันดับที่ แปด แจ็คไนท์แอคเกเซอร์ไซส์สอง power แปดพัน defense ห้าพัน มี สี่ critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้วางทับมอนสเตอร์ที่ชื่อแจ็คไนท์ในชื่อการ์ด แล้วก็มี skill Soul Guard แจ็คไนท์แอคเกเซอร์ปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่ สี่สิบสี่ แล้วก็ไม่ได้มี airtime เยอะขนาดนั้นก็คือแปลงปุ๊บกลายเป็นโกลิเตอร์ปั๊บเลย โอ้โห บทโคตรอนาถเลยนะครับ แล้วก็ในโลกความเป็นจริงตัวแจ็คไนท์แอคเกเซอร์เนี่ย ผมมองว่ามันลูกเล่นมันน้อยไปหน่อยนะครับ ก็คือมี skill Soul Guard ซึ่งแจ็คหลายๆร่างก็มี skill นี้นะครับผม แต่มีดีก็คือมีสี่ critical นะครับผม แต่ว่าถ้าเล่นในสถานการณ์นะตัวนี้น่าจะ มีประโยชน์น้อยสุดนั่นเองนะครับผมทำให้แจ็คไนท์แอคเกเซอร์นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ แปด เลย อันดับที่ เจ็ด แจ็คไนท์ดิสเพอร์เซลไซส์สอง power หกพัน defense ห้าพัน มี สาม critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้วางทับมอนสเตอร์ที่ชื่อแจ็คไนท์ในสนาม หากการ์ดนี้อยู่บนช่องซ้ายหรือขวาการ์ดนี้ได้รับ skill Penetrate และการ์ดนี้มี skill Soul Guard ด้วย แจ็คไนท์ดิสเพอร์เซลปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่ สี่สิบสี่ คือ airtime น้อยกว่าแอคเกเซอร์อีกนะครับ ประมาณ สาม วิหายไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นแอคเกเซอร์นะครับผม ตัว Dispersal เนี่ย ในโลกความจริงผมมองว่าเก่ง เพราะว่าแค่อยู่ช่องซ้ายหรือขวาก็มี skill Penetrate แล้ว คือตี ทะลุช่องกลางขี้แตกขี้แตกแน่นอนนะครับ แถมตัวเองมี skill Soul Guard ด้วย ซึ่งมันค่อนข้างเล่นได้หลายสถานการณ์มากกว่านะครับผม เลยทำให้แจ็คไนท์ Dispersal นะครับ มาอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด เลย
อันดับที่หก แจ็คไนท์ Thunderstorm ไซส์สอง power หกพัน defense หกพัน มี สาม critical call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำการ์ดนี้วางทับมอนสเตอร์ที่แจ็คไนท์ในสนาม แอค Thunder Rain หากการ์ดนี้บนช่องซ้ายช่องขวาสามารถจ่ายพลังที่สองหน่วยและทำลายมอนสเตอร์ในสนามคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็มี skill Soul Guard
แจ็คไนท์ Thunderstorm ปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่ สิบ ถือว่าเป็นร่างพัฒนาร่างแรกของแจ็คเลยที่ ผมมองว่าในโลกความจริงเนี่ย skill เก่งกว่า สองร่างที่ผ่านมามากเลย เพราะว่าสามารถจ่ายพลังที่สองหน่วยแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์คู่แข่งได้หนึ่งใบเลย คือเลือกได้เลยว่าจะทำลายอะไรแค่จ่ายพลังที่สองหน่วยเท่านั้นนะครับผม คือชาวสามารถเอาชนะ Duel Seeker ได้ง่ายๆเลยนะครับผมไม่ว่าเป็นร่างไหนก็ตามนะครับ คือเป็นตัวที่ผมมองว่าเก่งมากนะครับผมทำให้แจ็คไนท์ Thunderstorm มาอยู่ที่อันดับที่ หก เลย อันดับที่ ห้า สุดยอดมังกรเกราะเหล็ก Galvanic Feather Dragon ไซส์สาม power หกพัน defense หกพัน มีสอง critical call cost คือจ่ายสอง gauge Galvanic Charge เมื่อการ์ดนี้โจมตีนำการ์ดบนสุดของกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge แอค Galvanic Thunder สามารถจ่ายสอง gauge เพื่อสร้างความเสียหายให้พลังชีวิตแข่งสองหน่วย ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง turn ละหนึ่งครั้ง Galvanic Feather Dragon ปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่สิบสามไอตัวนี้ผมนึกว่าหลุดมาจากแวนการ์ดโอ้หลอดใส่เกราะปะเนี่ย ไม่ใช่เนาะเออคือดีไซน์ยังเหมือนเลยนะครับ คือตัว Galvanic Feather Dragon เนี่ยเป็นไซส์สามนะที่ skill ผมมองว่าเก่งเหมือนกัน เพราะว่าตีเมื่อมันตีเนี่ยได้หนึ่ง gauge ได้หนึ่งได้หนึ่ง gauge เลยอะเออแล้วก็สามารถจ่ายสอง gauge แล้วก็ยิงเลือดแข่งสองหน่วยได้ คือเก่งนะ deck ไหนที่สามารถยิงเลื่อนได้ในสมัยนั้นนะคือเก่งมากเลยนะครับผม คือถ้าจะเล่นตัวนี้เป็นหลักเนี่ยก็ใส่ตัวชาร์จ gauge เยอะอย่าง Dragonic Charge เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยื้อๆให้ได้นะครับ แล้วก็ยิงไล่คู่แข่ง turn ละสองหน่วยสองหน่วยไปนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะ เมื่อก่อนผมใช้บ่อยมาก ผมชอบมากนะครับทำให้ Galvanic Feather Dragon มาอยู่ที่อันดับที่ห้าเลย อันดับที่สี่อัศวินแห่งแดนชำระ Sword Breaker Dragon ไซส์หนึ่ง power สามพัน defense หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical เมื่อการ์ดนี้สามารถสร้างความเสียหายให้พลังชีวิตคู่แข่งได้หากเรามี life หกหรือต่ำกว่าสามารถทำลาย item ของคู่แข่งได้หนึ่งใบ
อัศวินแห่งแดนชำระ Sword Breaker Dragon ปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่ หกสิบเอ็ด ถือว่าเป็นอีกตัวที่ขู่ตีได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งคิใครมันก็อยากปล่อยนะ แต่ถ้าปล่อยเนี่ยโดนทำลาย item นะ เออ คือโหดมากเลยนะครับ ก็ต้องเลือกระหว่างเจ็บ dam กับตัวที่มีคิเยอะ หรือจะเจ็บ dam กับตัวนี้แล้วโดนทำลาย item นะครับ คือต้องเลือกอะไรสักอย่างทำให้กดดันคู่แข่งได้ดีมากทำให้อัศวินแห่งแดนชำระ Sword Breaker Dragon มาอยู่ที่อันดับที่สี่เลย
อันดับที่สามอัศวินแห่งแดนชำระ Crossbow Dragon ไซส์ศูนย์ power สองพัน defense สองพัน มีหนึ่ง critical call การ์ดนี้ได้หากมีอัศวินแดนชำระใบอื่นในสนาม เมื่อการ์ดนี้โจมตีและสร้างความเสียหายให้พลังชีวิตคู่แข่งสำเร็จนะครับ สามารถนำการ์ดบนสุดของกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge ได้ อัศวินแห่งแดนชำระ Crossbow Dragon ปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่หกสิบ คือ skill เนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไซส์นะครับ เพราะตัวเนี้ยเป็นไซส์ศูนย์ไง จะเป็นค่า cost ให้กับเดมิออสซอสดราก้อนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีสองตัวในสนามเนี่ยเดมิออสเนี่ยจะโจมตีได้ถึงสามครั้งนะครับ ด้วยตัวเองหนึ่งครั้งแล้วก็กินอัศวินแดนชำระอีกสองตัวนะครับ ด้วยไซส์หนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ตัว Crossbow Dragon ที่เป็นไซส์ศูนย์นะครับผม คือเป็นตัวที่ค่อนข้าง support ในการโจมตีให้เดมิออสซอสได้ดีมากทำให้อัศวินแดนชำระ Crossbow Dragon มาอยู่ที่อันดับที่สามเลย อันดับที่สอง แม่ทัพแห่งอัศวินแดนชำระเดมิออสซอสดราก้อนไซส์สอง power หกพัน defense สามพัน มีสอง critical counter act ใช้ skill นี้ได้ใน turn ของเราเท่านั้น ทำลาย monster อัศวินแดนชำระใบอื่นในสนาม จากนั้น stand การ์ดนี้ แม่ทัพแห่งอัศวินแดนชำระเดมิออสซอสดราก้อนปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่ ห้าสิบสาม ถือว่าเป็น buddy monster อีกตัวของริวเอนจิทาสุคุเลย ดีไซน์เนี่ยเท่จัดๆ เป็นมังกร เกราะเหล็กสีดำ แล้วก็ใส่เกราะสีดำสีทองนะ โอ้โห คือดีไซน์เท่มาก แล้วก็มี skill ในการ retire พวกของเพื่อ stand ตัวเองได้ นึกว่าชาโดว์พาดินนะเนี่ย โอ้โห โคตรเหมือนเลยนะครับ แล้วดีไซน์ยังเหมือนพวกมังกรในชาโดว์พาดินอีก โอ้โห โคตรเหมือนเข้าใหญ่เลย ตัวเดมิออสซอสดราก้อนเนี่ย เป็นตัวทำรอบตีได้ดีมากๆในช่วงภาคแรกนะ คือเป็น deck ที่มีรอบตีเยอะที่สุดในภาคแรกแล้วแหละสำหรับ deck อัศวินแดนชำระนะ คือตัวนี้เป็นตัวบุกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับตัว deck นะครับทำให้แม่ทัพแห่งอัศวินแดนชำระเดมิออสซอสดราก้อนมาอยู่ที่อันดับที่สองเลย อันดับที่หนึ่ง แจ็คไนท์โกริเตอร์ power หนึ่งหมื่น defense หนึ่งหมื่น มีห้า critical equip cost คือถ้าเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่านำ monster ที่ชื่อแจ็คไนท์ที่มี soul สามใบหรือมากกว่าลง drop zone จากนั้นจ่ายสอง gauge การ์ดนี้จะไม่สามารถถูกทำลาย ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือ แต่การ์ดนี้นับว่าเป็น monster size สามที่เป็นเผ่ามังกรก่อเหล็ก เมื่อการ์ดนี้ได้รับความเสียหายจากการ link attack ความเสียหายจะเหลือแค่สอง มี skill Penetrate แจ็คไนท์โกลิเตอร์ปรากฏตัวใน Future card Buddyfight ตอนที่ สี่สิบสี่ ถือว่าเป็นทั้ง item แล้วก็ monster size สามในเวลาเดียวกัน ถือว่าเป็น item ที่มี critical เยอะที่สุดในภาคแรกแล้ว มีถึงห้า critical เลย แถมมี skill Penetrate อีกต่างหาก โอ้โห คือจะวางช่องกลางไว้นี่คือขี้แตกแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวแจ็คไนท์โกลิเตอร์เนี่ย ถ้าโดน link attack ก็ความเสียหายก็เหลือแค่สองเท่านั้น ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากๆ แต่แลกมากับ Equip Cost ที่ค่อนข้างหนัก เพราะว่าต้องมีแจ็คที่มี soul ถึงสามใบ แล้วก็แถมต้องจ่ายอีกสอง gauge ด้วยนะครับผม ถือว่าเป็น cost ที่หนักมากนะ แต่ถ้าลงได้นี่คือบันเทิงแน่นอนนะครับ คือห้า critical รัวๆนะครับ แต่ก็ไม่สามารถ call monster เพิ่มได้นะ เพราะว่าแจ็คเนี่ยนะเป็น monster size สามในสนามแล้วนะ เออ ก็เซ็งเหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกตัวที่เก่งมากๆในภาคแรกนะครับทำให้แจ็คไนท์โกลิเตอร์นะครับมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งเลย เป็นไงบ้างครับกับ สิบ อันดับ monster ที่ดีที่สุดของริวเอนจิทาสุคุของเราในวันนี้นะครับ ใครคิดว่าตัวไหนต้องติดก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือคิดว่าชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ สิบ อันดับคราวหน้าเป็น สิบ อันดับ monster ที่ดีที่สุดของอารากามิโลกะนะครับผมยังไงก็อยากให้รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง The Frank ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย